GameFi เทรนด์ที่กำลังมาแรงสุดๆ ในช่วงเวลานี้ เมื่อคริปโตเคอเรนซีและ เอ็น เอฟ ที เข้าสู่โลกของเกม เปลี่ยนการเล่นให้กลายเป็นแหล่งทำเงิน GameFi จะเป็นโอกาสของผู้พัฒนาเกมไทยได้มากน้อยแค่ไหน TODAY Bizview สรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ GameFi นะคะก็เป็นเกมรูปแบบ Play to Earn ค่ะ นั่นก็คือเล่นไปเราสามารถสร้างรายได้ไปพร้อมๆกันได้ โดยมาจากคำว่าเกมบวกคำว่า DeFi นะคะ ซึ่ง GameFi เนี่ยก็ทำงานอยู่บนระบบ blockchain นั่นเองค่ะ บางก็เรียกว่าเกม เอ็น เอฟ ที ซึ่ง เอ็น เอฟ ที เองเนี่ยก็กำลังบูมมากๆในแวดวงดิจิทัลอาร์ต
N F Ts, or non-fungible tokens, still all the rage right now.
Its starting price was just a hundred dollars.
สรุปกระแสของ เอ็น เอฟ ที ที่เกิดขึ้น
พูดง่ายๆก็คือสิ่งของตัวละครไอเทมต่างๆในเกมนะคะ ก็มีสถานะเป็น เอ็น เอฟ ที อย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเราสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ โดยใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีโดยเอาไปเทรดซื้อไอเทมต่างๆ ซื้อตัวละครเก่งๆ เจ๋งๆ ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมตัวท็อปเนี่ย ก็จะมีโอกาสชนะในเกมได้มากนั่นเองค่ะ พอชนะก็จะได้เงินเป็นคริปโตเช่นกัน หรือจะนำเอาไอเทมนั้นไปขายต่อก็ได้ ยิ่งเป็นของหายากยิ่งขายได้ราคาดี จากเดิมนะคะ การเล่นเกมเนี่ยเราเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงใช่ไหมคะ เกมจึงเท่ากับการเล่น แต่พอเรามาฟังคอนเซปต์ GameFi แล้วเนี่ยต้องคิดใหม่แล้วค่ะ เกมอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกต่อไป กว่าจะมาเป็น GameFi อย่างทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องขอเล่าย้อนไปในเส้นทางของวงการเกมกันสักนิดค่ะ เริ่มจากยุค เก้าสิบ เมื่อพูดถึงเกมเนี่ยก็ต้องนึกถึงเกมคอนโซลหรือว่าเครื่องเล่นวิดีโอเกม อย่างเช่น PlayStation Xbox แล้วก็เกมพกพาอย่างเช่น Game Boy
Some boys here'll make you wish you were never born. I've got Arctic Avenger.
Dark Master is in trouble.
ต่อมาช่วงปี สองพัน เกมก็เข้าสู่รูปแบบ พี ซี หรือว่าเกมคอมพิวเตอร์ เล่นผ่านหน้าจอคอม ต่อด้วยเกมออนไลน์ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ เกมฮิตในยุคนี้ก็อย่างเช่น Ragnarok และ Audition จากประเทศเกาหลีใต้ หรือของไทยเองก็มีเกมอสุราของ Project One และเมื่อสมาร์ทโฟนเข้ามาในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ ก็กลายเป็นยุค Free to Play เล่นเกมได้ง่ายๆ เกิดผู้เล่นทุกกลุ่มทุกวัย เกมที่เรารู้จักกันดีในยุคนี้ก็อย่างเช่น Angry Bird และ Cookie Run แน่นอนว่าเกมในแต่ละยุคสมัยนะคะ มันก็จะมีเสน่ห์มีความสนุกที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่างปัจจุบันเองเนี่ยมีเทคโนโลยี blockchain เข้ามาเกิดสิ่งใหม่ที่เรียกว่า GameFi ค่ะ แต่หลายๆ คนก็มองว่า GameFi มันสนุกสู้เกมยุคก่อนๆไม่ได้นะคะ อาจจะเพราะว่าเรื่องของโมเดลของมันที่เน้นไปที่การสร้างรายได้เป็นหลักค่ะทำให้บางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่า GameFi คือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า เราได้คุยกับคุณเนนิน อนันต์บัญชาชัย นายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้น่าสนใจเลยทีเดียว
ผมคิดว่ามันมีทั้งเกมที่เป็นและเกมที่ไม่เป็นละกันนะครับแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อ business model เนาะที่คนเล่นเนี่ยอ่ะมันเป็นเกมที่พึ่งพาให้คนเล่นเนี่ย เอ่อไปหาสมาชิกใหม่มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขายของให้กับคนสมาชิกใหม่ถูกไหมครับได้เงินมาจ่ายคนต้นๆถูกไหมครับทำให้เงินมันสูงขึ้นเนาะ มันมีเกมลักษณะนี้หรือเกมที่เรียกว่าเป็นเกมซิ่งนะครับและในขณะเดียวกันผมคิดว่ามันมี GameFi อีกแบบอื่นๆละกันที่อ่ามันไม่ได้เป็นเกมซิ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้ลักษณะของโมเดลของตัวแชร์ลูกโซ่นะครับมันยังมีเกมที่พยายามจะค้นหาตัวเองอยู่ค้นหา business model ที่ดีอยู่นะครับหรือมีบางเกมแล้วกันที่ต้องการจะมาไวไปไวจริงๆนะครับแต่ว่าแน่นอนต่อไปเราจะเห็นเกมที่มันดีแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ใช้ business model ใช้ blockchain อย่างถูก ถูกที่ถูกเวลาแล้วกันแล้วก็เกิดการเล่นที่แบบอ่าไม่ธรรมดาเป็นความเล่นที่ unique นะครับที่เกมธรรมดาทำไม่ได้
แม้ว่า GameFi นะคะกำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้น แต่ก็ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยนะคะ โดยเฉพาะตลาดอาเซียนค่ะ ยกตัวอย่างเกมดัง Axie Infinity ในฟิลิปปินส์เนี่ยก็ฮิตมากๆเลยนะคะ มีคนสามารถทำเงินจากการเล่นเกมนี้ได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำซะอีกค่ะ บางก็ถึงขั้นลาออกจากงานมาเล่นเกมอย่างเดียวก็มี นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลาย ๆ เกมที่น่าสนใจ ในปีที่ผ่านมามีการจัดอันดับ GameFi ยอดฮิตโดยสื่อต่างประเทศ ส่วนทางฝั่งไทยเองก็มีผู้พัฒนา GameFi หลายรายด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างเกมฮิต Morning Moon Village เกมนี้ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกัน ในภาพรวมอุตสาหกรรมเกมไทยนะคะ อย่างล่าสุดปีที่ผ่านมาค่ะ ตลาดบ้านเราประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท คือในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยเราเติบโตมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับด้านของผู้พัฒนาเกมไทยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีมูลค่าเพียงแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ทีนี้ไปดูที่ไอตัว มูลค่าเนาะเม็ดเงินสัดส่วนนะครับจากตลาดที่ผมบอก สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทเนี่ยมันเป็น ไอ พี คนไทยเนี่ยหรือเกมที่ทำโดยคนไทยแล้วก็ขายออกไปในตลาดแล้วก็ได้เงินจริงๆเนี่ยตรงนี้ได้น้อยมากๆฮะได้ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจาก สามจุดสี่ หมื่นล้านเราอาจจะได้ประมาณสี่ร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับก็คือถือถือว่า ยังน้อยอยู่แล้วกันนะครับนะส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยบ้านเราก็อ่ะจำนวนเกมที่ออกนะครับมันก็ สอดคล้องไปกับจำนวนบริษัทพัฒนาเกมใช่ไหมครับในแต่ละปีเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็การแข่งขันในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
นี่ก็แปลว่าทางฝั่งผู้ผลิตเกมไทยนะคะไม่ได้โตตามขนาดนั้น เพราะว่ายังติดอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง ซึ่งคุณเนนินก็ได้บอกกับเรานะคะว่าในช่วงเริ่มต้นของการทำเกมเนี่ยบริษัทต่างๆ ก็ต้องหาผู้เล่นเข้ามาเล่นเกมให้ได้มากที่สุด ดังนั้นการโปรโมทจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่ก็น่าเสียดายที่ทางฝั่งผู้พัฒนาเกมไทยเองเนี่ยไม่ได้มีงบในส่วนนี้มากเหมือนบริษัทต่างประเทศ อีกอย่างนะคะ อุตสาหกรรมเกมยังให้ผลตอบแทนที่ช้ากว่าธุรกิจอื่นด้วย เพราะว่ากว่าแต่ละเกมจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องใช้เวลา ส่วนภาครัฐเองก็มองว่าเกมยังไม่ใช่สินค้าที่สำคัญของประเทศค่ะ ไม่มีกองทุนขนาดใหญ่มากพอที่จะสนับสนุนธุรกิจนี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง และเรื่องสุดท้ายก็คือ Ecosystem ในอุตสาหกรรมบ้านเราเองค่ะ ที่ผู้พัฒนาเกมหรือว่าเกม Publisher ยังมีจำนวนน้อย ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเกมหรือว่า game store ที่กระจายเกมสู่ผู้เล่นเนี่ยก็ยังไม่เยอะค่ะ นี่ก็คืออุปสรรคสำคัญของคนทำเกมไทย สำหรับตลาด GameFi นะคะก็ต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ยเริ่มต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็มีหลายบริษัทในต่างประเทศนะคะ ตอนนี้เขาก็พัฒนา GameFi กันยกใหญ่เลย เช่นในอังกฤษและก็สหรัฐ Newzoo บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลตลาดเกมบอกว่า GameFi ได้เข้ามา disrupt ตลาดเกมทั่วโลกค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญ และในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ GameFi จะมีการอัปเกรด แล้วก็เน้นคุณภาพใช้เทคโนโลยี blockchain แล้วก็ DeFi ที่ยั่งยืนมากขึ้น ยิ่งเทรนด์ Metaverse เข้ามาอุตสาหกรรมเกมก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เทรนด์นี้ได้มากเลยทีเดียว แต่ผู้พัฒนาเกมไทยจะสามารถก้าวทันและคว้าโอกาสนี้ได้มากน้อยแค่ไหน จริงอยู่ที่โมเดลการสร้างรายได้ของ GameFi เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะดึงดูดผู้เล่นแล้วก็เป็นทุนต่อยอดให้กับผู้พัฒนาเกม แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าหัวใจสำคัญที่สุดของเกมมันคือความสนุก ถ้าเกิดเราจะทำ GameFi ให้มันอยู่ได้ยาวๆ แล้วก็สำเร็จเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนว่าเราจะพัฒนาเกมให้สนุกแล้วก็ครองใจผู้เล่นได้ยังไงค่ะ
Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee พิมพ์คำว่า Explainer เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หรือค้นหาผ่านชื่อร้าน พิมพ์คำว่า workpoint today